สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพครับ วันนี้ ผมมีรายงานข่าวด่วนนะ ซึ่งได้รับแจ้งมาเมื่อประมาณชั่วโมงเศษๆนี้เองนะ จากทั้งเนปิดอร์ แล้วก็ใน รัฐกะเหรี่ยงนะครับ ซึ่งผู้ที่แจ้งมานั้นเนี่ยนะเป็น กลุ่ม ทหารคนสนิทมือขวาของผู้นำ KNU นะครับแล้วก็ที่เนปิดอร์ก็เป็น กลุ่มชาติพันธุ์2กลุ่มนะ มีทั้งกะเหรี่ยงแล้วก็มี ไทยใหญ่นะครับ ที่รายงานเข้ามาเมื่อสักครู่นะฮะได้แจ้งมาว่าณเวลานี้เนี่ยนะฮะในพื้นที่ของ รัฐมอญนะฮะ ก็ปรากฏว่าทหารพม่าเองได้เพลี่ยงพล้ำ นะครับเสียพื้นที่ไป2จุดแล้วนะจากเมื่อวานเสียไป1จุด วันนี้ทราบข่าวว่าเพิ่มไปอีก1จุด นะครับซึ่งทางทหารพม่าเริ่มท้อแท้ ในการที่จะสู้รบนะครับกับกลุ่มชาติพันธุ์ ส่วนใน รัฐกะเหรี่ยงนั้นเนี่ยนะฮะณเวลานี้เนี่ยนะครับก็จับทหาร พม่าเป็นเฉลยเป็นจำนวนมากนะแล้วก็ที่กลับตัวกลับใจ โดยเฉพาะกลุ่มอาสาสมัครหรือว่า BGF นะของ พม่าเองนะ ก็กลับตัวกลับใจมาเข้าข้างทาง KNU จำนวนไม่น้อยเลย แล้วก็ที่เสียชีวิตก็เป็นจำนวนมาก และในกลุ่มที่ยังสู้รบได้นะฮะก็ยอมจำนน และหลายกลุ่มก็ถอนทัพกลับนะโดยที่ไม่ทราบว่าจะกลับไปอยู่ณที่ใดนะครับ ส่วนทางเนปิดอร์นะฮะ ที่ได้รับแจ้งมานั้นนะฮะเป็นเรื่องของข่าวลับนะฮะแล้วก็อาจจะบอกว่าลับที่สุดก็อาจจะเป็นได้นะครับ เนื่องจากว่าได้มีการเตรียมพร้อมนะในการก่อวินาศกรรม นะฮะ ที่จะ มีการดีเดย์นะในการสู้รบของกลุ่มชาติพันธุ์ตอนนี้ประสานความร่วมมือกันทั้งหมดแล้ว ในกลุ่มชาติพันธุ์ส่วนต่างๆนะฮะ เพื่อที่จะโหมเข้าโจมตีเนปิดอร์เพื่อที่จะยึดเมืองหลวงนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่ามีเค้าลาง เพราะว่าทาง นายกรัฐมนตรีหรือประธานาธิบดีเนี่ยของพม่าเองก็ออกมาพูดด้วยตนเองนะฮะว่า พม่ามีส่วนที่จะแตก แล้วก็จะมีการกระจัดกระจายออกไปเป็นหลายๆประเทศนะครับในการที่จะมีการปกครอง ในโอกาสต่อไปนี้นะฮะ เพราะว่าในขณะนี้เนี่ยนะหลายหัวเมืองใหญ่ๆได้แตกเกือบทั้งหมดแล้ว แล้วก็กลุ่มชาติพันธุ์ทั้งหมดนะได้รวบรวมกองกำลังแล้วก็ร่วมมือกัน นะเพื่อที่จะตีให้แตก นะแล้วก็จะปกครอง ในรัฐของใครของมันนะในการจัดตั้งประเทศต่อไปในอนาคตอันไม่ไกลนี้นะครับ และจากการรายงานข่าว จากผู้ใกล้ชิดนะและเป็นข่าวแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ ได้แจ้งมาว่าณเวลานี้เนี่ยนะฮะได้มีการวางแผน ในการที่จะพัฒนาในการที่จะ ดำเนินการปกครองตนเองหรือการตั้งเป็นประเทศของตนเองนะฮะ โดยในส่วนของพม่านะถ้ามีการตีแตกแล้วเนี่ยนะฮะในพื้นที่ของพม่าเลยนะครับ ก็จะมีการคืนให้กับทางกลุ่มของ NUG หรือทางท่านองซานซูจีนะครับ เพราะว่า อาจจะให้พม่ามีประเทศเป็นของตนเองนะฮะ แต่ไม่ใช่ในกลุ่มเดิมที่ ยึดอำนาจอยู่ในขณะนี้ ส่วนรัฐอื่นๆก็จะแบ่งกันไปตามที่พื้นที่การปกครองเดิมที่มีอยู่นะแล้วก็ทำพันธสัญญากันว่าเราจะไม่รุกรานกันแล้วก็ปกครองประเทศใครประเทศมันอยู่กันอย่างมีความสุขเพราะแต่ละประเทศแต่ละรัฐ นะที่มีอยู่แล้วนี่ก็มีทรัพยากร ของตนเองก็อาจจะทำมาค้าขายแบบ แบ่งปันกันนะแลกเปลี่ยนกัน อย่างรัฐระไข่เนี่ยนะฮะก็มีแหล่งน้ำมันเป็นจำนวนมาก ในรัฐฉานเองก็จะมีแหล่งทรัพยากรเช่นแร่ แล้วก็พลอยรวมทั้งทองคำนะ ส่วนรัฐอื่นๆก็มีหยกมีพลอยมี สินทรัพย์นะจำนวนไม่น้อยนะครับ ดังนั้นถ้าเรามองกันตามความเป็นจริงณเวลานี้เนี่ยนะ โอกาสที่พม่าจะแตกก็มีสูงถ้าตามที่ได้รับรายงานนี้นะฮะและเป็นรายงานที่เชื่อถือได้จริงๆนะฮะ เพราะว่าการโหมการโจมตีในครั้งนี้เนี่ยนะฮะเราได้สอบถามไปว่าจะใช้เวลาอีกกี่เดือนถึงเดือนเมษาหรือไม่ เขาบอกว่าหลังปีใหม่นี้ก็น่าจะเรียบร้อยละนะเพราะว่าเขาจะตีไม่หยุด นะครับจะทำงานให้เร็วที่สุด นะไม่ใช่ตีไปพักไปตีไปแตกแยกกันไปตีไปทะเลาะกันไปไม่ใช่ณเวลานี้จะไม่เหมือนก่อน เหตุก็เพราะว่า ในทุกครั้งที่ผ่านมาเนี่ยนะเขาจะใช้วิธีการ คือรัฐบาลพม่าเนี่ยจะใช้วิธีการ ยุให้แตกนะยุให้แยกแล้วก็ปกครองคือเขาเรียกว่า แยกกลุ่มคนแล้วก็ปกครองเป็นกลุ่มๆนะ เช่นสมมุติว่าทหารพม่ารบกับทางไทยใหญ่ใต้นะกับกองทัพเจ้ายอดศึกอย่างที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ เมื่อทหารพม่าเพลียงพล้ำ ก็จะไปให้เครดิตปะหล่องนะคือ TNLA กับฉานเหนือนะ แล้วก็ว้าบางส่วน นะรุมตีเจ้ายอด นะครับ เห็นไหม พอเสร็จแล้วเนี่ย นะเมื่อสมมติว่า ปราบปรามเจ้ายอดไล่พ้นอาณาเขตบางพื้นที่บางจุดได้แล้วเนี่ยนะ ก็จะหันกลับไปโจมตีไอ้กลุ่มที่ช่วยพม่ารบนั่นแหละ พม่าจะเป็นอย่างนี้ฮะ มีการลงนามหยุดยิงนะ ลงนามวันนี้รุ่งขึ้น พอเขาเห็นว่าสงบเขาก็จะโจมตี เพราะการที่หลอกให้ทุกกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยมาลงนามหยุดยิงเนี่ย ก็เพื่อให้วางใจ พอชาติพันธุ์เหล่านั้นวางใจพม่าก็จะโจมตีหยุดอย่างนี้เป็นประจำ ทุกรัฐทุกพื้นที่ และทุกคำมั่นสัญญา นะที่ถูกกระทำอย่างนี้มาโดยตลอด ระยะเวลา 60-70 ปีที่ผ่านมาหลังจากที่มีการประชุมสัญญาปางหลวงและล่ม นะมีการถูกบุกรุกฆ่าตายทั้งหมด ทำให้กลุ่มชาติพันธุ์เหล่านี้ก็พยายามที่จะ ประคับประคองพยายามที่จะเชื่อมั่น ในรัฐบาลพม่ามาหลายยุคหลายสมัยเกี่ยวกับเรื่องของคำมั่นสัญญาที่จะให้ปกครองตนเอง แต่ก็ปรากฏว่าเมื่อมีการทำสัญญานะฮะ ครั้งใดก็ตามนะก็จะถูกโจมตีอย่างนี้เป็นประจำ ดังนั้นวันนี้เวลานี้นะ กองทัพแต่ละกองทัพของชาติพันธุ์นั้นมีกำลังเข้มแข็ง มีอาวุธที่ทันสมัยมีโดรนนะ แล้วบางพื้นที่ก็มีจรวดด้วย นะครับ เพราะตอนนี้ในรัฐของกะเหรี่ยงนั้นสามารถยึดจรวดนะ6ลำกล้อง ที่บรรทุกบนรถนะที่สามารถเคลื่อนที่ได้เนี่ย10 กว่าคันนะของพม่า นะครับแล้วก็มีปืนต่อสู้อากาศยาน แล้วก็มีโดรนเป็นจำนวนมาก ดังนั้นจึงทำให้ทหารพม่าไม่กล้าที่จะ ต่อกรกับทางกะเหรี่ยงมากนัก แม้แต่กองทัพมอญเล็กๆนะเวลานี้ก็ลุกขึ้นมาต่อสู้ก็ยังสามารถ ที่จะยึดหัวเมืองที่เป็นของมอญ นะที่ทางพม่า ได้ยึดไปในครั้งที่ผ่านมา นี่คือสัญญาณครับ สัญญาณที่น่าหวาดหวั่น ว่าอย่างไรพม่าก็น่าจะแตก นะครับอันนี้เราไม่ได้เข้าข้างใคร เราไม่ได้กล่าวหาใครนะฮะแต่เราดูจากเหตุการณ์ดูจากการที่มีการแจ้งข่าวเข้ามาแล้วก็รายงานเข้ามานะครับ สิ่งหนึ่งที่เราเป็นห่วงก็คือ เมื่อ สถานการณ์สู้รบอย่างหนักเนี่ยนะประเทศไทยจะร่วมนองเลือดไปกับเขาด้วย นะจะด้วยเหตุผลใดๆก็ตาม เพราะกลุ่มชาติพันธุ์ที่อยู่ในพม่าอยู่ในไทยเนี่ยไม่น้อย ที่น่าห่วงที่สุดก็คือว่าสายลับ และทหารพม่าเองเนี่ย นะเข้ามาในลักษณะของคนหนีภัยสงครามเข้ามาในลักษณะของคนต่างด้าว นะที่หอบเงินมาแล้วก็มาจ้าง เจ้าหน้าที่ไทยทำบัตรพื้นที่สูงให้เนี่ยจำนวนไม่น้อยนะครับ เราหวั่นเหลือเกินว่า ถ้า พม่าจนแต้มเมื่อไหร่นะก่อวินาศกรรมแน่ เมื่อก่อวินาศกรรมเนี่ยนะคนไทยก็ต้อง ไม่พอใจพม่า และเมื่อไทยไม่พอใจพม่า ก็อาจจะไป โยนระเบิดโยนปืนใหญ่สัก 2-3 ลูกแน่นอนนะไทยก็จะกลายเป็นคู่ขัดแย้ง นั่นคือความต้องการของพม่า และแน่นอนฮะความต้องการที่สำคัญที่สุดของอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ อเมริกา นะซึ่ง พูดง่ายๆเลยนะครับว่าทางองซานซูจีนั้นเกาะเกี่ยวอยู่กับอเมริกา แต่ชาติพันธุ์อื่นๆไม่เอาด้วยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามถ้าเกิดชัยชนะในครั้งนี้แล้วแยกประเทศได้ นะก็สุดแล้วแต่ว่าใครจะได้ยึดครองพื้นที่ใด เราก็ต้องมาจับตาดูกันอีกทีหนึ่งว่า ในพื้นที่เศรษฐกิจทั้งทางทะเลนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางทะเลใครจะได้บ้าง กะเหรี่ยงได้แน่ ไทยใหญ่ไม่ได้นะ มอญก็พอพึ่งพาอาศัยกะเหรี่ยงได้ นี่คือความได้เปรียบเสียเปรียบและให้จับตาดูต่อไปนะครับว่าเร็ววันนี้ เดือดเลือดพล่านอย่างแน่นอนครับ